เหตุเพลิงไหม้ครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่เพลิงไหม้นะครับของโกดังพรเทพนะครับ
ครับ ลักษณะกลุ่มควันครับตอนนี้เยอะมากเลยครับ เพลิงไหม้เยอะมากครับตอนนี้ครับ
โกดังนี่โกดัง
โกดังครับตอนนี้ ไฟไหม้มากเลยครับ ตอนนี้กำลังรอรถดับเพลิงนะครับ นะครับ จับไปเลยทีครับตอนนี้กลุ่ม เพลิงไหม้ครับ นี่ครับอยู่สภาพไฟไหม้ตอนนี้ครับ ร้อนมากเลยครับตอนนี้ ร้อนมากครับ
ข้างพรเทพเลยก่อนถึงพรเทพสังเกตก่อนเนี่ยช่วงนี้ ดับรถแล้วเฮ้ยไอ้ดับเพลิงดับเพลิง
ตอนนี้รถรถดับเพลิงกำลังมาครับ นี่ดับเพลิงกำลังมาครับ รถดับเพลิงกำลังมาครับ นี่ดับเพลิงกำลัง ดับเพลิงกำลังเข้าครับตอนนี้ ระดมการฉีดน้ำครับ พี่หลุยพี่หลุยคิดไงกับเหตุการณ์นี้ครับเฮ้ยครับดูครับดูครับดูภาพตอนนี้ ตอนนี้กำลังใช้เหล็ก ตอนนี้เหล็กดัดดัดเพื่อจะ ประตูครับ ดูครับนี่ครับ ตอนนี้ตอนนี้กำลังใช้ดันครับงานงานประตูอยู่ครับตอนนี้ กำลังงานประตูอยู่ครับ ได้ไหมครับตอนนี้อาร์ตต้องมาตัดตัดอีก นี่ดับเพลิงดับเพลิงครับ ค้อนค้อนครับตอนนี้กำลังเอาค้อนครับ ตอนนี้ไฟกำลัง ค้อนครับตอนนี้เอาค้อน ค้อนครับ เอาค้อนครับตอนนี้ นี่ตัดตัดออกแล้วครับ ไม่ออกครับนี่ครับดูค้อนค้อนหัก
เอาไปแล้วครับ
เออค้อนหัก ตอนนี้ไฟกำลังลุกไหม้อย่างหนักเลยครับตอนนี้ สายครับสายสาย ตอนนี้ระดมน้ำฉีดเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังระดมน้ำฉีดเข้าไปครับ ฉีดเข้าไปครับ ตอนนี้ลากเข้าไปครับ ตอนนี้กำลังฉีดแล้วครับ เร่งเร่งเร่งครับตอนนี้เขาสั่งเร่งน้ำครับ ตอนนี้ต้องควบคุมควันแล้วครับ ไฟไหม้ครับตอนนี้ ก็เอาเหล็กอัดตัดตัดเหล็กเข้าไปครับ นี่ กำลังลุกไหม้ครับ ตอนนี้จะมาเข้าคันนี้คันครับ ตอนนี้ให้ดับเพลิงเข้ามาอีกคันหนึ่งครับ นี่ดับเพลิงเข้ามาอีกคันแล้วครับ กำลังตัดเลยครับ เพื่อจะเข้าไปดับไฟครับตอนนี้กำลังตัดเหล็ก ไฟกำลังโหมลุกมากเลยครับตอนนี้ ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรครับตอนนี้ เอาการพิสูจน์ต่อไปตอนนี้กำลังตัดเลยครับ ตัดเหล็กเพื่อจะเอารถเข้าไปให้ได้ นี่รถเพลิงกำลังไปอีกฝั่งนึงครับตอนนี้กำลังเข้าไปแล้วครับ กำลังเข้าไปครับ สาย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  สายน้ำ ชมบรรยากาศข้างนอกครับตอนนี้ ยังช่วยกันงัดอยู่ครับ เพลิงก็ลุกไหม้ครับตอนนี้กำลังเข้าไม่ได้ ไม่คันแล้วครับรถดับเพลิงไม่คันแล้วครับตอนนี้ ไม่คันแล้วครับ เทศบาลคำแม่โจ้ครับตอนนี้ รถกู้ภัยมาแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ โอ้ได้ได้ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ นี่กู้ภัยมาแล้วครับ ทางเรา ภัยมาโจ้ครับ นี่กู้ภัยเขาผู้ขับรถคนใหม่คนใหม่เลยผู้รถคนใหม่ เข้าไปครับ รถกำลังมาถึงครับ
หม้อแปลงอยู่ไหนอยู่นี่เนี่ยครับ
น้องน้องนี่น้องนี่น้องนี่เดี๋ยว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  เดี๋ยวครับ เอาไปทางนู้นครับ นี่ก็ดูกลุ่มควันครับ
ไปแล้ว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  ฮะ ตึงตึง เฮ้ยเขามาจะมาเข้าได้มีการหายใจด้วยมา มาเข้าไปไหน
ดูบรรยากาศข้างในครับ การฉีดอะ ตอนนี้ขอสายครับขอสายขอสายครับเข้ามาแล้วครับ สายสายครับ
ว่าไหวไหวตัวนี้รถ ดับเพลิงสามคัน
ครับสภาพครับ นี่คุณหลุยครับคุณหลุยเราเราอัดฉีดเลยครับ
สายเขาขึ้นบอสายที่ขึ้นบอ
ยังมีควัน
สายหน้ายาวลงสายนี้มาได้แล้ว สายเขาได้ตึง
อดุลครับอดุลครับ อดุลอัดน้ำครับอดุล
สายยาวสายยาวลงอะไรดึงดึงเขาแหละ
ชายเราชายเราแล้ว ฮะ ไม่ครับ โอ้ยแล้วครับเปื้อนหมดแล้วครับ สภาพครับ เดี๋ยวขอพักนี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ